ชีวิตวันหยุดมายากคัก สวัสดีค่ะ อันเตรียมตัวเฮ็ดกับข้าวมื้อเช้า มื้อเช้าหาแนวกินให้ฝรั่งก่อนมื้อเช้าสิบโมง เพราะว่าวันหยุดข่อย เจ้าจะมาเร่งข่อยบ่ได้ บอกพ่อใหญ่ฝรั่งพี่น้องคะ มื้อนี้เฮ็ดอิหยังกินวะติ อ่า sausage มีไส้กรอกกับอ่า เบคอนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวกัน ทำกับข้าวอ่า มื้อเช้า แต่ไม่รู้ มื้อเช้าได้กินเที่ยงค่ะ มื้อเช้าได้กินเที่ยง วันหยุดก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น มุมเดิม มุมเดิม มุมเดิมนะคะคุณเพื่อนค่ะ ผ้ากันเปื้อนข่อยจ้าเขาไปใส่ นี่แหละเนี่ยมื้อเช้าข่อยก็จะวุ่นวายจังซี่สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณพี่มนตราขอบคุณนะคะ คุณพี่มนตราค่ะ ที่เมืองไทยของเราก็คือ เย็นแล้วใช่ไหมคะ กินข้าวเย็นหรือยังเนาะได้อะไรกินข้าวเย็นเนาะ นี่อ่า มื้อเช้าค่ะ คุณพี่มนตราค่ะ มาทำ sausage ให้ อ่าไส้กรอกฝรั่งนะคะ ไส้กรอกฝรั่งวันนี้เป็นไส้กรอกหมูนะคะ ไส้กรอกหมูอ่า British อ่า British sausage จะมีด้วยกันอยู่สิบสองสิบสองอ่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ สิบสองลูกหรือเปล่าคะหรือว่าสิบสองอัน เราก็จะไม่ใส่หมดนะคะ เพราะว่า เอาไว้ทานพรุ่งนี้ด้วย มันแกะไม่ได้ ไส้กรอก